สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงนะทุกคน นุดาวก็กำลังจะออกเดินทางนะทุกคน จะเข้ากรุงเทพมหานครนะคะ แต่ว่าขาไปนุดาวจะนั่งรถไฟนะทุกคนนะ นั่งรถไฟแบบ โห แบบรถไฟแบบ VIP เลยนะทุกคน แบบนอนเนาะ เข้ากรุงเทพมหานครทุกคน ซึ่งนุดาวจะให้ดูตั๋วนะคะ อันนี้จะเป็นตั๋วเครื่องบินนะคะทุกคน ขากลับนะคะ นุดาวจะนั่งเครื่องเนาะ แต่เจตนาที่นุดาวนั่งรถไฟฟ้าขาไป เพราะว่านุดาวอยากจะไปทำคอนเทนต์ แล้วก็สามีนะ คุณทนายก็บอกว่า เออ อยากจะให้ไปทำคอนเทนต์ดู อยากจะให้ไปลองว่าที่ประเทศไทยนี่มีอะไรดีๆ อีกเยอะ อยากให้นุดาวได้ถ่ายทำเนาะ สามีก็จองตั๋วรถให้นะทุกคน การรถไฟฟ้าแห่งประเทศไทยทุกคน ซึ่งค่าตั๋วก็แพงพอสมควรนะทุกคน ก็พูดง่ายคือเราอยากจะไปลองนั่ง พูดง่ายๆ ก็ถ้าเติมอีกนิดนึงก็สามารถนั่งเครื่องบินได้เลยเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเราก็ทุ่มเทในการทำคอนเทนต์ครั้งนี้มากๆ นุดาวอยากจะบอกนะคะว่าคอนเทนต์การไปกรุงเทพในครั้งนี้นุดาวก็ค่อนข้างที่จะใช้งบเยอะเหมือนกันเนาะ ก็ฝาก FC ทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะทุกคน อันนี้จะเป็นนะคะ ตั๋วการไฟฟ้านะคะ เอ่ย การรถไฟแห่งประเทศไทย <laughs> โทษทีค่ะทุกคน อันนี้คือจะเป็นตั๋วขาไปเข้ากรุงเทพ อันนี้คือจะเป็นตั๋วขากลับเชียงใหม่นะทุกคนนะ เป็นตั๋วเครื่องบินนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหนังสือเดินทางนะคะ วีซ่า แล้วก็ใบอนุญาตทำงานนะทุกคน ไป เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลยทุกคน คือตอนนี้ฝนตกค่ะที่เชียงใหม่ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ ฝนตกหนักมากค่ะทุกคน ทุกคน ตอนนี้คือรถติดมากเลยนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่าเราจะไปทันหรือเปล่านะคะ เราต้องรอดูกันต่อไปนะทุกคน เดี๋ยวเราไปถ่ายตอนที่เราถึงสถานีกันก่อนเนาะ กำลังมุ่งหน้าไปที่สถานี <laughs> เกือบ เกือบ เดี๋ยวจะดูลุงทนายเลยทุกคน นุดาวโดนสิงโดน <laughs> กระหัวทิ่ม ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่สถานีนะทุกคน คือรถติดมากค่ะ ตอนนี้คือไม่รู้จะทันหรือเปล่า ถ้าไม่ทันเราก็ต้องนั่งรถทัวร์เข้ากรุงเทพกันนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ คน คือตอนนี้เรามาอยู่ในรถแล้วนะคะ เราแทบจะไม่ทันเลย เราทำยังไงอะ อ๋อ ทุกคน เดี๋ยว จะพาไปนะคะ ดู โอ้ มันเจ๋งมากเลยทุกคนดู ว้าว เออพี่คะ พอดีว่าหนูตั๋วนอนอ่ะอันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวหนูช่วยพี่ดูเอกสารหน่อย
เดี๋ยวขอ ได้
ทุกคนคือตอนนี้เราแบบหวุดหวิดมากเลยเรากลัวไม่ทันมากอันนี้ค่ะพี่
อ๋อคันที่สามอยู่เกือบคันสุดท้ายเลยนะครับด้านหน้า
ใช่ไหมโอ้ขอบคุณมากค่ะทุกคนไปกันต่อ
ใช่ครับ เลดี้นะครับผม
Pejam pejam mata tau.
โอ้ทุกคนบรรยากาศรถจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไปกันเลยครับ บอกได้คำเดียวว่าโหดมาก ทริปนี้แบบ โอ้ my god ทุกคนคือมัน work มากเลยอ่ะ เมื่อกี้ ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ครั้งแรกในชีวิตเลย
คันที่เท่าไหร่ครับ
นี่ครับ
โอ้คันที่สามด้านหน้าสุดเลยครับเดินไกลหน่อยนะครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะ ทุกคนเราเดินไกลมากวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะเดินไปด้วยกันทุกคนเชื่อไหมคะว่านุชดาวมาถึงที่นี่นะคะ6 โมงตรงแล้วเขากำลังออกแบบ คือหวุดหวิดมากท่านผู้ชม เป็นการนั่งรถทัวร์ที่แบบเสี่ยงชีวิตมากเลยนะคะ ไม่ใช่รถทัวร์รถไฟค่ะ สุดยอด โอ้ ทุกคนมันสุดยอดมาก
เอาไว้เขาเลยเบอร์11ชุดไก่กระเทียม พี่ผู้ชายไปไหนล่ะ
เขาบอกว่าของเราอยู่คิวสุดท้ายเลยทุกคน โอ้ย ใจนุชดาวใจจะขาดทุกคนเอ้ย ใจจะขาดมากเดี๋ยวจะให้ดูข้างนอกทุกคนดูสิดูวิวข้างนอกสิอ๋อนี่คือสั่งอาหารได้เหรอคะพี่อ๋อ
ได้ครับอยู่ตู้ไหนสั่งได้เลยเอามาเสียบให้
หนูอยู่ตู้นู้น
ตู้ไหน
อ๋อนี่ที่เขาบอกว่ามีเคาน์เตอร์บาร์อาหารใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวหนูไปนู้นแต่พี่เดินไปตรงนู้นใช่ไหม เขาบอกว่าหนูตู้สุดท้ายอ่ะ ทุกคนดูสามารถสแกนได้ด้วยนะนี่เจ๋งมาก อึ๊บว้าว
สแกนได้นะครับ
ไม่เคยนั่งเลยพี่
สแกนจ่ายเงินสดสแกนได้
ใช่ไหม โอ้ สุดยอด
ขบวนรถด่วนพิเศษราวิถีขบวนที่ 10ที่นำทุกท่านเดินทางจากสถานีต้นทางเชียงใหม่
โอ้ เอิม พ่อ
สวัสดีครับ
อันนี้อันไหนอะคะ ทำไมมันยาวจังเลย
ยาวครับผมคันนี้คันที่สามเลยนะครับไปอีกหลายคันอยู่
อีกไกลเลยใช่ไหมคะ
คันนี้คันที่เก้า
โอ้ my god 43นะ ทุกคนเราต้องเดินต่อเนื่องนะคะไม่เป็นไรวันนี้เราจะพาทุกคนเดินนะคะ เดินต่อไปทุกคนคือมันอู้ Amazing มากว้าวมีห้องอาหารด้วย
แวดล้อม โดยท่านสามารถใช้
โอ้ my god ทุกคนดูนี่ มีร้านอาหารด้วยพวกเธอฉันไม่เคยเห็น พวกเธอฉันไม่เคยเห็นเลย FC หนูดาวไม่เคยเห็นรถไฟที่มันมีร้านอาหาร <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดู นี่ตอนนี้เรามาอยู่ในรถทุกคนคือ ในรถมีเคาน์เตอร์บาร์นะคะแล้วก็มีแบบเป็นโต๊ะอาหารแบบ VIP มากโอ้ขอบคุณสามีนะคะที่ซื้อตั๋วให้ภรรยาแบบ VIP ทุกคนคือเป็นครั้งแรกมากนะคะนี่คือดีใจมากไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะคะทุกคน มัน work มากอะพวกเธอสามีฉันโทรมาแป๊บนึงทุกคนเข้าไปข้างในนะคะทุกคน โอ้ขออนุญาตไปโอ้เพิ่งรู้ว่าข้างในมีแบบโต๊ะอาหารด้วยอันนี้เชฟเหรอพ่อ
ไม่ใช่ครับ
โอ้ทุกคนท่านผู้ชมดูดาวเพิ่งนั่งเคยนั่งครั้งแรก <laughs> ว้าว ทุกคนดูข้างนอกนะคะจะเป็นวิวบรรยากาศแบบนี้เลย อ๋อหนูคิดว่าพ่อเป็นคนทำอาหาร
ไม่ใช่ครับ
โอ้ <laughs> ทุกคนเชื่อไหมคะว่าเราเพิ่งเคยนั่งครั้งแรกนะคะ ดีใจมากเลยไม่เคยนั่งรถไฟ <laughs> โอ้อันนี้คือขายขนมทุกคนดูนี่ค่ะ ว้าวสุดยอดมากเลยอ๋ออันนี้คือสั่งอาหารได้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ
ทุกคนคือมัน work มาก สุดยอดเลยอ่ะ อ๋อเขาจะมีการเสิร์ฟอาหารไปถึงตรงโน้นใช่ไหมพ่อ
นี่
โอ้ สุดยอดมากค่ะ นี่ทุกคนดูนะจะให้ดู คือต้องบอกเลยนะทุกคนแต่ละโซนก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์แบบขายของแล้วก็ขายอาหารนะคะ อุ๊ย ฉันแบบโอเคมากเลยอะพวกเธอฉันไม่เคยนั่งรถแบบนี้ไง <laughs> ฉันหัวเราะแบบฉันไม่เกรงใจใครเลยอะ ก็ออกไปสิคะ คนปะ ต่างชาตินั่งเยอะมากทุกคนบอกเลยนะคะ คือแบบยอดมากขอบคุณครับ คุณ เดินต่อไม่รอแล้วนะครับ ต้องบอกเลยนะคะว่าต่างชาตินี่มองดูดาวแรงมากนะคะก็คงจะคิดว่าเธอถ่ายอะไร ดูดาวอยู่ที่ขบวน13นะทุกคนนะ โอ้ เดี๋ยวเราต้องไปถามเจ้าหน้าที่แล้วแหละทุกคน ว่าเราอยู่ตรงไหน เอาดีๆทุกคนคือมัน work มากเลยอ่ะไม่เคยนั่งเลยอ่ะ เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับนุชดาวมากเลยนะ เออพี่คะขอถามเลยค่ะอันนี้หนูอยู่ตรงไหนพี่
อันนี้เดินแบบนี้ตู้ที่สี่นะคะ ตู้ที่สามเลยไปอีกค่ะ
เลยไปอีกเลยประตูนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ทุกคนเราต้องเลยไปอีกนะคะ สุดยอดเลย นะคะว่าการเดินทางในครั้งนี้คือแบบ เอาจริงทุกคนไม่มีการเตรียมตัวนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะนุดาวไม่รู้ว่าการนั่งรถไฟจะต้องทำยังไง คือเวลามันแบบแค่นิดเดียวทุกคนนุดาวรถออก6 โมงแล้วนุดาวมาถึง6 โมงตรงพอดีดีที่ว่ารถกำลังแบบเคลื่อนนะทุกคน นะคะอ้าวรอรอนะคะ ไปกัน และแล้วเราก็มาถึงนะทุกคน เรามาถึงแล้วครับ คือตอนนี้คือยังกลางวันอยู่ใช่ไหมคะเขาก็จะให้เราอ่ะนั่งรอก่อนนะ เขาจะให้เรานั่งรอก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยว ของเรา32โอ้ นี่ค่ะเราได้ที่นั่งแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้คือจะเป็นที่นั่งนะคะที่นั่งสำหรับรอนะคะเพราะว่าเขายังไม่ให้เรานอนตอนนี้นะคะมันยังไม่กลางคืนเนาะ โอ้วิวธรรมชาตินี่เราก็อยู่บนรถไฟแล้วนะคะทุกคน ดีใจมากเลยค่ะสุดท้ายเราก็ได้มา ถึงเป้าหมายเนาะทุกคนเนาะต้องบอกเลยนะคะว่าตอนออกจากบ้านอะออกมาประมาณ5 โมงทุกคนคือรถติดมากที่จริงแล้วบ้านนุดาวกับสถานีรถไฟอะทุกคนไม่ได้ไกลกันมากเลยนะคะแต่ด้วยความแบบรถติดทุกคนคือมันเวลาทุกคนใช่ไหมคะว่า เราออกมาประมาณ5 โมงตรงนะคะคือรถ6 โมงเราก็คิดว่าเอ้ยมันไม่ไกลจากบ้านคงไม่เป็นไรปรากฏว่าทุกคนออกมาจากบ้านนะคะจนใกล้จะถึงสถานีรถไฟแล้วยังไม่ถึงเลยทุกคนคือแบบไฟแดงติดนานมากนะคะซึ่งตอนนี้เราก็ขึ้นรถแล้วทุกคนซึ่งตอนนั้นเป็นจังหวะที่นุดาวแบบสามีนี่แบบใจแบบ คือขึ้นในใจว่าต้องได้ซื้อตั๋วแบบรถทัวร์แน่ๆเลยแต่เราก็แบบด้วยความเราจองตั๋วเครื่องบินเพื่อที่จะทำคอนเทนต์กลับมาใช่ไหมทุกคนเราก็ต้องนั่งไม่นั้นเราก็จะเสียค่าตั๋วเครื่องบินฟรีเนาะแต่บอกเลยนะคะว่าทริปนี้นุดาวจัดเพื่อ FC โดยเฉพาะนะคะอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพบรรยากาศเนาะแต่บอกเลยว่าพอได้มานะคะก็ รู้สึกประทับใจมากทุกคนเพราะว่าเราไม่เคยนั่งเอาจริงนะว่าชีวิตนี้ก็ไม่เคยนั่งรถไฟนะคะก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันเพราะว่าเข้ากรุงเทพแต่ละครั้งก็จะนั่งเครื่องจะเป็นคนแต่บอกเลยนะคะว่าประทับใจมากทุกคนคือรถไฟแบบกว้างขวางมากๆและที่สำคัญนะคะมีร้านอาหารด้วยทุกคนนะคะมีร้านอาหารในรถเนาะ คือ บอกเลยว่า happy มากๆนะทุกคนเนาะต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเพิ่มตังค์อีกนิดนึงก็สามารถนั่งเครื่องบินได้แล้วนะทุกคน แต่สำหรับนุชดาวแล้วถ้าเปรียบเทียบกับคุณภาพนะคะที่เราได้รับกับการนั่งรถไฟนุชดาวรู้สึกว่าประทับใจมาก อันนี้โดยส่วนตัวนะคะ ใครที่เคยนั่งก็สามารถมารีวิวกันได้นะคะ เดี๋ยวนุชดาวจะขอตัวแป๊บหนึ่งเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวถ่ายดูวิวรอบข้างเราก็อาจจะรอตอนที่เราไปทานอาหารเลยแล้วกันเนาะคะ ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นเอาจริงนะหัวใจจะวายบอกตรงตอนนี้ยังหัวใจยังไม่ปกติเลยทุกคน <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันนะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่นอนเราแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้คือเงียบมากนะคะ เงียบมากทุกคนนุชดาวอยู่ที่ตู้32นะคะ 32โอ้ อันนี้คือที่นอนเราอยู่ข้างบน เราจะต้องขึ้นไปใช่ไหมครับ แล้วเราจะขึ้นยังไงอะ รองเท้าเราต้องวางตรงนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ในการเดินทางในครั้งนี้ บอกเลยนะคะว่า อย่างเรามีหรือจะยอมแพ้ อันนี้ก็จะเป็นที่นอนนะคะ ทุกคนดู บอกเลยว่าพี่ๆร่วมเดินทางในวันนี้คือน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็อาหารอร่อย
จะให้ถ่ายจากตรงนี้ไปไหม
ทำไมตรงที่แถวเราคนไม่เยอะเนาะแม่เนาะ
วันนี้แปลกมากวันนี้วันจันทร์แล้วคนเลยปกติจะเต็มแล้วอย่างเดี๋ยวเนี้ย
อือฮึ
ค่าตั๋วเนี่ยมันกับค่าเครื่องบินเผื่อเครื่องบินมันถูกกว่า
อ๋อใช่ อันนี้ประมาณ1,100ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียก700-900ก็ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
แต่ว่าขากลับอ่ะหนูจองเครื่องบิน เพราะว่าเราอ่ะคือพูดง่ายคือเข้ากรุงเทพแบบไม่เคยนั่งรถไฟเราก็เลยอยากลองว่าการนั่งรถไฟเข้ากรุงเทพจะเป็นยังไง แต่ถ้าเราแบบลองแบบประสบการณ์แต่รู้สึกว่าก็โอเคอยู่ แต่ถ้าเราแบบอยากทำเวลาหนูว่าก็นั่งเครื่องบินเนาะแม่เนาะเพราะว่ามันราคามันก็ไม่ต่าง
แล้วแต่ เงื่อนไขนี่ก็ทั้งบินทั้งรถไฟแต่ว่าเผอิญว่า
ใช่
ผู้สูงอายุเนี่ย60ไปแล้วเนี่ยนะจะได้ครึ่งราคา
โอ้
ใช่ช่วงนี้ตั้งแต่
อ๋อ
มิถุนาถึงกันยา
ยัง อย่างคุณแม่นี่ได้ราคาครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ดีจังเลย
ก็ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งทีเดียวเพราะรถไฟเนี่ย จะแบ่งเป็น
อืม
ค่าเดินทาง
ค่ะ
ค่าอะไรสักอย่างค่าบริการหรืออะไร
โอ้ดีจังเลยเขามีนโยบายแบบนี้ด้วย
ใช่มิถุนาเป็น low season
โอ
มิถุนาถึงกันยาผู้
้ ใช่ไหมคะ
สูงพอ60ก็จะได้ลดราคา
โอ้เหมือนนั่งรถที่กรุงเทพเลยบางทีบางคนก็มีบัตรคนชราก็มีนะคะคุณแม่
ใช่ ใช่
บางคนก็ได้นั่งฟรีก็ยังมีเลย
ใช่ ใช่
โอ้หนูว่าดีนะคะนโยบายแบบนี้โอ้ดีมากเลยทุกคนประเทศไทยเราเนี่ยสุดยอดเอาจริงนะ
ก็ดี ตู้นี้ตู้ผู้หญิงก็จะค่อนข้างดีไม่มี
โอ
อัน้นี้ตู้ lady
อ๋อ
ผู้หญิงเท่านั้น
ใช่ไหมอ๋อนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ ตู้นี้คือตู้ lady
อ๋ออันนี้คือสามีเป็นคนจองให้เขาบอกว่าตู้นี้ไม่มีผู้ชาย
ใช่
โอ้หนูก็เพิ่ง
ตู้เดียวเท่านั้น
อ๋อหนูเพิ่งสังเกต
เขาใช้ชื่อว่าตู้ lady
อ๋อตู้ผู้หญิง
ใช่
โอ้ทุกคนนี่คือพี่เขาก็จะเบรก
สนุกชอบ
<laughs> สนุกค่ะ หนูรู้สึกว่าถ้าพูดถึงความแบบไม่ต้องถ้าไม่ถึงความเร็วนะแม่หนูว่าอันนี้มันรู้สึกมันสบายเหมือนเราได้มาเดินเล่น
ชอบมากซื้ออาหารมานั่งกินเอาหนังสือมานั่งอ่านแล้วพักหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็
หนูเนี่ยถ้าแบบลืมสายแบบตัดต่อนะถ้าแบบนั้นก็แบบทำงานแบบเพลินเลยมันเราไม่รู้สึกว่าเหมือนเป็นการนั่งรถหรือว่าการเดินทางอะไรมันสนุกมากเลยค่ะ
ก็ห้องนอนที่บ้าน
ใช่ค่ะ มันทำให้เราลืมเลยว่านี่คือการเดินทาง
ใช่
สุดยอดมากเลยโอ้นี่ทุกคนนะคะอันนี้ก็เหมือนคุณแม่ท่านบอกนะทุกคนคือจะเป็นโซน lady นะหรือว่าโซนผู้หญิงนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าปลอดภัย
ใช่
ตอบโจทย์สาวโสด
สบาย ใช่ใช่คนน้อยๆไม่เคยมีประสบการณ์
<laughs> ค่ะ
คนน้อย
แต่ว่าตรงตั้งแต่หนูขึ้นมาค่ะคุณแม่ตั้งแต่แถวหลังมาจนถึงตรงนี้เลยนะคะต่างชาติเยอะมาก
ใช่แล้วใช่
ต่างชาติเยอะมากเลยค่ะ เราจะนอนเรามาเข้าห้องน้ำกันดีกว่าทุกคน โอ้ ห้องน้ำอ๋อ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะทุกคน ซึ่งก็จะเป็นแบบห้องแบบ เล็กๆนะทุกคนอ่ะให้ดูนิดนึงนะคะ อาจจะแคบนะทุกคนนี่แต่ถ้าเปรียบเทียบกับแบบนี้แล้วหนูดาวรู้สึกว่ามันก็ใหญ่พอสมควรนะทุกคน อันนี้ก็จะมีที่ล้างมือด้วยนะคะทุกคนอ๋อ แบบนี้เลยโอ้อ่ะโอเคไม่เป็นไร ให้รีวิวให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะคะ เป็นประมาณนี้เลยทุกคนห้องน้ำนะคะก็อาจจะแคบหน่อยแต่บอกเลยว่าสะอาดมากๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบเคาน์เตอร์นะคะพวกแบบล้างมือล้างอะไรนะคะก็จะมีทิชชู่ด้วยนะคะ นี่ เราก็แบบมันจะเป็นแบบกดนะทุกคนเอาน้ำไม่ไหลจ้าไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเรากลับห้องนอนกันดีกว่าเนาะมัน 3 ทุ่มแล้วไป พนักงานเขากำลังจะปูเตียงนอนนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็แบบสบายตัวแล้วค่ะขึ้นมาอยู่บนแล้วค่ะ <laughs> แต่ต้องจับเราให้ดีๆนะทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเนี่ยค่ะมันจะมีราวแบบนี้ทุกเตียงนะคะเดี๋ยวเราจะตีลังกาลงไปข้างล่าง
เราก็จะเดิน
ใช่ค่ะโอ้อ๋อนี่ที่แบบ
ใช่เอาถ่ายมา
อ๋อเวลาเดินขึ้นเดินลง
ใช่ บันได
โอ้ทุกคนดูมันเจ๋งมากประเทศไทยเรา โอ้ สุดยอดสุดยอด หนูเคยเห็นในคลิปอินเดียแม่
อินเดียไปหรือยังอ่ะ
ไม่เคยค่ะ
ที่สุดอ่ะ
สามีหนูเขาบอกว่าเขาเคยไปเขาบอกว่า
ที่สุด
แบบนั่งรถไฟเขาบอกว่าโหดมากนะคะแม่
รถไฟไม่เคยนั่งแต่รู้ว่าเวลาบนท้องถนนเหมือนนั่งสามล้อเนี่ย
ค่ะ
รถมันจะมาถึงเนี่ยมาจับแขนคน รถอีกคันหนึ่งได้เลย
ใช่ไหมคะ กลัวอุบัติเหตุเนอะแม่เนาะ
แต่มันไม่เกิดขึ้นนะไป
เขาอาจจะแบบทุกคนเราดูพี่เขาจัดเตียงนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะ โอ้สุดยอด
ไม่เอาแล้วไม่เอา
สุดยอดมากเลย
จะน้อยลง
ดูค่ะ พี่พนักงานเขาแบบแล้วสะอาดเนอะแม่เนาะ
ใช่
สะอาดสะอ้านมากเลย
ตู้นี้สะอาดมาก
สะอาดมากเลยค่ะ มันทำให้เรานอนแบบสบายใจเลย
อา
คนดูนะคะ บอกได้คำเดียวว่า สะอาดสมกับราคา แล้วเป็นโซนผู้หญิงด้วย พี่พนักงานเขาก็จะมีความทะมัดทะแมงนะทุกคนนะมีความชินนะคะกับการทำงานรวดเร็วมาก นี่ค่ะ เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่ นี่ คนไทยความภูมิใจเด้อ โอ้เขาเปลี่ยนปลอกหมอนให้ คนดู เพิ่งรู้ทุกคนเอ้ยปูเตียงของพี่เขานะคะทุกคน
ถ้าตรงเวลาจะถึงดอนเมืองกี่โมงคะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวบอกอีกทีนะคะ
ทุกคนดูพี่พนักงานเขาน่ารักมากนะคะ นี่เห็นบ่ ก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละค่ะทุกคน นี่เลย นี่ค่ะ โอเตียงนอนนะคะเปลี่ยนหมอนใหม่ พี่เขาทุกคน ผ้าใหม่ทุกวันนะคะ โอ้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อยู่ ที่นอนของเรานะท่านผู้ชม ควรจะนอนได้แล้วนะครับนี่เลย
เห็นจอที่อัปเดตนะคะ
อ๋อจออัปเดตเวลาใช่ไหมแม่
อัปเดต ถึงตอนนี้เราถึงที่ไหนแล้วก็จำนวนผู้โดยสาร
อ๋อ โอ
มีรายละเอี้ยด
ทุกคนเก่งมากเลยคุณแม่เขาบอกว่ามันจะมีจอนะทุกคนตรงช่วงรอยต่อของแต่ละตู้นะแม่เนาะจะมีการบอก เวลา
สามจุด
อ๋อ มี3จุดทุกคนก็คือจะบอกเวลาแล้วก็มีผู้โดยสารกี่คนนะทุกคนนะแล้วก็ว่าเราถึงไหนแล้วโอ้ดีมากทุกคนเหมือนเราได้อัปเดตนะคะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนยังไงเราจะได้ไม่ต้องงงว่าเอ๊ะเราอยู่ที่ไหน <laughs> ก็เป็นสิ่งดีๆที่มาบอกกล่าวหวังว่าคลิปนี้ออกไปทุกคนจะต้องแบบได้อะไรจากคลิปนี้แน่นอนนะคะทุกคนสำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยมาเที่ยวประเทศไทยก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆนี่เป็นเวลา 6:30 นะคะ เดี๋ยวเรา จะตื่นกันตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าโซนรังสิตนะคะทุกคน ไปกันเลยครับ เช้าแล้วนะคะทุกคนสว่างแล้วนะคะ ตอนนี้เราถึงสถานี
สถานีดอนเมืองโปรดตรวจสอบสัมภาระและของมีค่าก่อนลงจากขบวนรถ
ดอนเมือง
ให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สถานีดอนเมืองนะคะทุกคน
ดอนเมือง International Airport BK Airport. Please check your belongings before leaving the train. Thank you.
บรรยากาศดีหลายทุกคน เราก็ล้างหน้านะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือว่ามาถึง กรุงเทพโดยสวัสดิภาพนะคะทุกท่านค่ะก็ฝากทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของนุดาค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย จบในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อที่กรุงเทพนะทุกคนเนาะไป